สวัสดีครับ พี่น้องที่เคารพ ทั่วประเทศ ทั่วไทยทั่วโลก วันนี้ PANYA PARWY จะมาพาทำ กากน้ำตาล กากน้ำตาลเนี่ยเดี๋ยวนี้ราคามันแพงพี่น้อง ถ้าเราทำเองอ่ะ มันจะประหยัดเพิ่มขึ้นหลายเท่า จะประหยัดเพิ่มขึ้น กากน้ำตาลคืออะไรครับ กากน้ำตาลก็คือมันไม่ใช่หัวน้ำตาลพี่น้องก็คือกากมันกากทิ้งๆเข้าใจไหมครับพี่น้องไอ้สิ่งที่มันทิ้งๆไอ้คนก็คือคนกากกาก กากก็คือกากหมูไม่ใช่เนื้อไอ้ประเภทกากกากก็คือว่ามันไม่ใช่ของดีเท่าไหร่แหละพี่น้องเขาถึงเรียกว่ากาก ที่ว่ากากกากเนี่ยมันไม่ดีแต่วันนี้เราจะเอาน้ำตาลมาทำพี่น้อง ผมจะใช้น้ำตาลทรายมาทำ ผมจะใช้น้ำตาลทรายนะผมก็เทน้ำตาลทรายแดงไป1 กิโลพี่น้อง กากน้ำตาลเราทำไงอ่ะพี่น้อง เดี๋ยวผมจะ ทำไปแล้วก็อธิบายไปนะพี่น้อง พอเราเทไปแล้วเราก็ ใช้ตะหลิว นะ ใช้ตะหลิวคนไปด้วย อย่างนี้ไหมพี่น้อง กากน้ำตาลก็คือว่าที่เราทำเองเราก็ต้องการทำให้มันไหม้ใช่ไหมครับพี่น้อง ยิ่งไหม้เท่าไหร่ก็ยิ่งดีพี่น้องมันก็ยิ่งดำ นะยิ่งคั่วยิ่งดำนะพี่น้องเราต้องการทำให้มันดำ มันไม่เป็นไรทำให้มันไหม้อะพี่น้อง ทำให้มันไหม้ นะก็อย่างนี้น้ำตาลเนี่ย1 กิโล เสร็จแล้วก็ใช้น้ำ3 กิโล หรือ4 กิโลก็ได้ ต่อน้ำตาล1 โลน้ำ3 กิโลใช้4ก็ได้นะพี่น้องแต่ ครั้งนี้ผมจะใช้แค่3 กิโลนะพี่น้อง นะผมก็จะเคี่ยวให้มันดำ จะเคี่ยวอยู่เนี้ยจะเคี่ยวให้มันดำเคี่ยวให้มันไหม้อะ กากน้ำตาลในโรงงานที่เราไปซื้อมาน่ะเดี๋ยวนี้มันแพงนะพี่น้องนะ เดี๋ยวนี้มันแพง เพราะว่ากากน้ำตาลในโรงงานนั้นเขาจะมีการเอา ที่เขารีดน้ำตาลออกไปแล้วที่เอาหัวน้ำตาลออกไปแล้วเขาจะเอากากมันไปอัด เพื่อมันไหม้ พอไหม้แล้วมันก็ได้ของเหลวออกมามันก็เป็นกากน้ำตาล อันที่จริงอ่ะ ไอ้กากน้ำตาลนี่เข้าไปทำถนนด้วยนะพี่น้องก่อนที่เขาจะลาดยางนะพี่น้องเข้าใจนะ เขาจะใช้กากน้ำตาลเนี่ยไปลาดถนนก่อนเพื่อ ให้ถนนมีความเหนียว แล้วก็ทำให้ดินแน่นเขาก็ใช้กากน้ำตาลนี่แหละ ไปลาดถนนก่อนแต่พี่น้องก็เอามาทำเกี่ยวกับการเกษตร เอามาทำน้ำหมักเอาไปทำ เอามาทำน้ำหมัก แล้วก็เอาไปทำปุ๋ย นะแล้วก็เอาไปราด ใส่ส้วมผสมกับ EM อย่างเงี้ยได้ ใช้ได้ กากน้ำตาลก็จะทำได้หลายอย่างนี่ วันนี้ PANYA PARWY ก็จะมาพาทำอย่างเงี้ยพี่น้องดูนะ เนี่ยก็ใช้ไฟปานกลางนะคั่วไปเรื่อยๆ คั่วไปเรื่อยๆ เติมน้ำไปนิดนึง คนไปอย่างเงี้ยคั่วไปเรื่อยๆ ก็อย่าให้ไฟแรงมากนะพี่น้องนะ ใช้ไฟปานกลาง คั่วไปจนกว่ามันจะไหม้อ่ะพี่น้อง มันไหม้มันไม่เป็นไร คั่วไป เดี๋ยวเอาผ้าชิ้นนี้จะเขียน เอาไว้คอยจับด้วย เนี่ยวิธีทำพี่น้องที่ไม่เคยทำก็ดูไว้นะครับ ผมก็เคยทำมาครั้งหนึ่งแล้ว ทำมาครั้งนึงนี่กากน้ำตาลเนี่ย บางคนเขาก็ทำไม่เหมือนกันนะพี่น้องบางคนเขาก็ทำแบบว่า ใช้น้ำตาลละลายใส่น้ำ แล้วก็ไม่ต้องเคี่ยวก็ได้นะอย่างนั้นก็เป็นกากน้ำตาลได้นะพี่น้อง แต่ที่นี่ที่เราคั่ววันนี้เราก็ว่าจะให้มันใกล้เคียงกับของจริง คั่วให้มันดำ ให้มันใกล้เคียงกับของจริงแล้ว นะ เราจะคั่วจะเคี่ยวให้มันดำ ใช้เวลาหน่อยใช้เวลาหน่อย เคี่ยวให้มันไหม้อะพี่น้องให้มันดำ ทีนี้ว่า ถ้า เราจะเคี่ยวไม่ให้มันดำก็ได้นะพี่น้องมันก็ใช้ได้เหมือนกันแต่ต้องการให้มันเหมือนเนาะ เราต้องการให้มันไหม้เรียกว่าทำน้ำตาลไหม้ก็ว่าได้นะ พี่น้อง ทำน้ำตาลไหม้ เดี๋ยวคลิปนี้นานหน่อย ไม่เป็นไร ก็ให้พี่น้องดูไปเรื่อยๆ อ่ะพี่น้อง เริ่มไหม้และเริ่มได้ที่แล้ว เริ่มได้ที่และหลังจากกวนไปกวนมาตอนนี้เริ่มไหม้แล้วพี่น้องเนี่ยดำแล้ว ซูมเข้ามาหน่อยช่างภาพ ซูมเข้ามาหน่อยเริ่มไหม้แล้วพี่น้องเห็นไหมครับเนี่ย กวนไปกวนมาตอนนี้เริ่มไหม้แล้ว เริ่มไหม้แล้ว เดี๋ยวผมจะให้มันเหนียวสักหน่อย พอมันเหนียวสักนิดหนึ่งผมก็จะเอาน้ำใส่เลยคราวนี้ ตอนนี้ควันเต็มแล้วเนี่ยเวลาเราทำนะพี่น้อง ทำน้ำตาลไหม้ต้องให้กระทะมันเป็นควันอย่างนี้นะพี่น้อง ถ้ามันไม่เป็นควันนะอย่าเพิ่งไปหยุดกวนนะ กวนจนกว่าจะให้มันเป็นควันมันเป็นควันนี่ก็คือว่ามันไหม้พี่น้อง เนี่ยฮะมันไหม้ เห็นไหมครับนี่เขาเรียกว่าน้ำตาลไหม้ นี่เริ่มเหนียวแล้วครับ เดี๋ยวอีกสักนาทีนึง ผมจะกวนอย่างนี้ไปอีกสักนาที เริ่มไหม้ขนาดนักละพี่น้อง เริ่มไหม้แล้วพี่น้องนี่เริ่มเหนียวแล้วครับไหม้แล้วดำปีเลย นะไม่ต้องถึงนาทีแล้วผมจะใส่น้ำเลยนะพี่น้องน้ำผมเตรียมเอาไว้แล้ว เนี่ย PANYA PARWY ก็มานำเสนอให้ดูอย่างนี้ PANYA PARWY เคยทำครั้งหนึ่งแล้วนะพี่น้องเคยทำครั้งแล้ว ผมก็เลยมาทำอีกเพราะว่ามันหมดนะพี่น้องพี่น้องอันนี้ไหม้ได้ที่แล้วครับนี่ได้ที่แล้วเหนียวแล้ว พอเหนียวแล้วพี่น้องก็เอาน้ำใส่นะครับ เอาน้ำใส่เลยแล้วก็กวนกวนไปด้วยนะครับพี่น้อง เอาน้ำใส่แล้วก็กวนกวนกวน กวนอย่างนี้ กวน อ่ะ เอา เอา ปัญญาก็กลัวกระทะคว่ำ กลัวกระทะคว่ำ พี่น้องก็กวนไปอีกก่อนอย่าเพิ่งใส่น้ำหมดนะพี่น้อง ใส่แค่ว่าเราเคี่ยวต่อได้ อย่าเพิ่งใส่น้ำหมดนะ นี่มันก็เป็นก้อนเห็นไหมครับพี่น้อง ทีนี้กว่าน้ำจะร้อนจัดกว่าอุณหภูมิน้ำจะร้อนจัดก็ก้อนนี้มันต้องละลายซะก่อน ก้อนนี้ต้องละลายซะก่อน ลิ้นปิงตัด เอาละ PANYA PARWY ที่มาทำให้พี่น้องดูตอนนี้ได้ที่แล้วพี่น้อง ตอนนี้ได้ที่แล้วนะตอนนี้ใช้เวลามาประมาณ35 นาทีแล้ว เนี่ยรู้สึกว่าสูตรของ PANYA PARWY นี่จะนานกว่าเขานะจะนานกว่าเขาทีนี้ก็พี่น้องเดี๋ยวผมจะเติมน้ำเลย ผมจะเติมน้ำเลยที่ผมเตรียมไว้3 กิโลเนี่ยนะพี่น้อง ผมก็จะเตรียมเลย ซื้อผมก็จะเตรียมใส่ไปเลยนะพี่น้องเทใส่ไปเลย นะ พี่น้องใส่ไปอย่างนี้ ทีนี้เทคนิคมันน่ะเดี๋ยวผม จะบอกอีกครั้งหนึ่งเทคนิคการทำนี่นะพี่น้อง พี่น้องเคี่ยวน้ำตาลแล้วเคี่ยวไปเรื่อยๆเคี่ยวไปเรื่อยๆ เคี่ยวไป ถ้าน้ำตาล ละลายสักหน่อยแล้วพี่น้องก็เอาน้ำหยอดไปหน่อยนะพี่น้องนะเอาน้ำหยอดแล้วก็คอยเอาตะหลิวตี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 แล้วก็หยอดไปเรื่อยๆแล้วก็หยอดไปเรื่อยๆ หยอดไป พอเสร็จแล้วครั้งสุดท้ายที่มันละลายอ่ะพี่น้องใส่น้ำไปสักครึ่งลิตรใส่ไปเลย ใส่ไปเลยถึงแม้ว่ามันจะเป็นก้อนเป็นอะไรก็แล้วแต่ก็ปล่อยมันนะพี่น้องเดี๋ยวมันก็ละลายไปเองนะครั้งสุดท้ายที่เราตีให้มันละลายพี่น้องใส่น้ำไปครึ่งลิตรนะ พอหลังจากใส่น้ำไปครึ่งลิตรแล้วเนี่ยพี่น้องก็ปล่อยตี ก็ค่อยตีค่อยเร่งไฟใส่ไปตีให้มันไหม้จนควันขึ้นกระทะอย่างที่เห็นเนี่ยนะให้ควันขึ้นกระทะเลยนะ อันนี้เป็นสูตรของปัญญาพารวยนะต้องให้ควันขึ้นกระทะเขาถึงเรียกว่าน้ำตาลไหม้เขาถึงเรียกว่าน้ำตาลกากน้ำตาลกากน้ำตาลมันต้องไหม้พี่น้องกากน้ำตาลทีนี้ถ้าพี่น้องอันนี้มันดำแล้วนะพี่น้องเนี่ยดำปีเลยเนี่ยเห็นไหมพี่น้องเนี่ยดำปีเลยถ้าพี่น้องอยากดำเข้มๆนะพี่น้อง อยากดำอยากเข้ม แล้วก็อยากให้มันหอม นะอยากให้มันหอมกลิ่นเหมือนของ ตามตลาดร้านค้าเลยให้กลิ่นเหมือนนั้นพี่น้องก็ ไปเอากากน้ำตาลของแท้เข้ามาใส่ครึ่งกิโล เอาหัวเชื้อมาใส่ครึ่งกิโลแล้วมันก็จะได้ความดำได้ความหอมอย่างแจ๋วเลยแต่มันไม่เหนียวนะไม่เหนียวก็ไม่เป็นไรเพราะของเราเป็นของแท้ไอ้ของเขาที่เราซื้อเขามันไม่ใช่ของแท้มันเป็นกากน้ำตาลอันนี้มันเป็นหัวน้ำตาล ต้องเข้าใจนะพี่น้อง เนี่ยทำแบบนี้เลยหลังจากนี้แล้วนี่เสร็จแล้วนะนี่เสร็จแล้วเอาน้ำใส่ไป3 กิโล รวมทั้งน้ำตาลทราย1 กิโลเป็นเท่าไหร่พี่น้องมันก็เป็น4 กิโลใช่ไหมสรุปแล้วน้ำตาลที่เราทำกากน้ำตาลก็ได้เนื้อ เนี่ยได้เนื้อได้น้ำมันเนี่ย4 กิโลพี่น้อง เราได้4 กิโล4 กิโลนี่เราก็ เวลาเราเอาไปใช้หมักใช้อะไรเราก็ ใช้ค่าเดิมของกากน้ำตาลใช้เหมือนกันเลย นะกากน้ำตาลเดิมเขาใช้เท่าไหร่เราก็ใช้เท่าเขาใช้แบบนั้นเลยแต่ประโยชน์ของเราดีกว่าเพราะของเรามันเป็นหัวน้ำตาลมันไม่ใช่กากน้ำตาลครับพี่น้องคลิปนี้เสร็จแล้วครับพี่น้องเอาไปทำตามนะครับคลิปนี้เสร็จแล้วนี่เห็นไหมครับเสร็จแล้วยังไงครับพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่วยกันกดติดตามกันเยอะๆกันมากๆนะครับยังไงก็ช่วยกันคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับพี่น้องมีอะไรที่จะออกความคิดเห็นกันช่วยกันคอมเมนต์มาเยอะๆนะครับพี่น้องติดตามกันเยอะๆด้วยครับสวัสดีครับ